มากินสอดกับปุ่นเดน้อส่กับปุ่นเสร็ๆนี่ในหน่อยกับยากษ์ล้ำเออยนี่ละ

โอ้โหเขากินกินอยู่อันนั้นตป่าก็จะได้ปากินพวมัน

ว่าเ่เพ,พ่ชุ่าชุ่มาจะเห็บดีบ้าเว้ย halo oi right.